สวัสดีครับเราจะมาดูวิธีการ แกะกุ้งนะครับ
แกะเป็นบ้าน
แกะกุ้งว่า จะมีวิธีการแกะยังไงนะฮะเพื่อให้กุ้งออกมา ดูสวยนะฮะไม่เละไม่แตกนะฮะ เนื้อเป็นเนื้อนะครับ วันนี้จะพามาดูกันครับ กุ้งสดมากเลยครับวันนี้ นี่ฮะ หลังจากแกะแล้วก็จะผ่าตรงสันหลังนะฮะตรงสันหลังเอาเส้นดำๆออกนะฮะ ขั้นต้นก็เป็นมีดทำครัวธรรมดานะครับ แกะ ออกมาอย่างนี้นะฮะตั้งแต่ทางด้านหัวของมันนะฮะไล่ไปหาง นะฮะแล้วก็จะผ่าตรง หลังนะฮะเอาเส้นดำๆเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ไม่รู้อ่ะเรียกขี้มัน
<laughs> บ้านนอกเขาเรียกขี้นะครับบ้านนอกเรียกขี้มันนะฮะอาจจะเป็นเส้น อะไรสักอย่างหรือเป็นลำไส้เขาก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะ วิธีการแกะนะครับดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับใครก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ วิธีนี้นะฮะ
ก็เหลือหัวไว้มันจะได้สวย
ง่ายๆง่ายๆนะฮะ ถามว่าทำไมไม่เอาหัวออกก็
ความสวยงาม
เพื่อความสวยงามนะฮะเวลาดูกุ้งเวลาเราเอาไปทำกับข้าวเอาไปจัดใส่จานก็จะเป็น
รูปทรงก็ยังสวย
รูปทรง ก็ยังคงรูปของตัวกุ้งไว้อยู่นะฮะ ก็จะดูสวยงามนะฮะ วันนี้ได้กุ้งมาสดมากเลยครับสดกุ้งสดๆจากตลาด
อ้าวนึกว่าไปงมเอาเนี่ย สดสด
อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรครับ
กุ้งขาว
กุ้งขาวเนาะกุ้งขาวกุ้งขาว
จ้าจะเป็นไซส์กลางๆไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก จ้า
ไซส์กลางนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก
กำลังดี กำลังพอทานนะคะ
กำลังดีนะฮะ
อันนี้ก็ ตำส้มก็อร่อยนะไซส์นี้
ส่วนมากไซส์นี้เขาจะเอาไป
ตำ
ใส่
ยำตำส้ม
ตำส้มนะครับส้มตำส้มเป็นตำกุ้ง
อืม
กุ้งสด นะครับทำยำ นะฮะก็แล้วแต่เราจะสรรสร้างเมนูขึ้นมานะครับ
เหลือหางไว้ด้วย
หางก็ไม่ต้องเอาออกครับออกแต่เก
เหลือไว้นิดนึง
ล็ดของกุ้งนะฮะ
เปลือก
เปลือกของกุ้ง
นี่ก็แหวกออกแต่ตัวนี้เส้นไม่ดำมากมาย
ก็จะมีทั้ง
นี่ออกแล้ว
ตัวที่เส้น ดำและเส้นไม่ดำเส้นสันหลังฮะ
แกะไปเรื่อยๆนะคะตัวนี้ ไม่ยาก
ถามว่าเส้นข้างหลังเราไม่เอาออกได้ไหม
ก็ได้นะ ก็บางคนเขาก็ไม่เอาออกนะ
บางคน ก็อาจจะไม่เอาออกนะฮะแต่บางคนก็เอาออกนะครับเพื่อความสวยงามเวลาเราไป ลวกกับน้ำร้อนนะครับ กุ้งก็จะ
สวย
แผ่ ลักษณะการ แตกตัวของเนื้อกุ้ง จะแผ่ออกมานะมันจะดูสวยงามนะฮะ
จัดจานเลยก็จะสวย
และยิ่งทำให้ กุ้งดูตัวใหญ่เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ ครับ
ตัวนี้ใส สวยมาก
ยิ่งตัวนี้ยิ่งสดมากๆเลยครับ
กิ๊กเลย
โลเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่โลละ220 บาทจ้าไม่แพงนะ
220นะครับ220ก็ถือว่า
ก็จะ กลางๆค่ะ
ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ทานได้
นะครับ พอหาซื้อทานได้นะครับ พอหาซื้อทานได้ ก็ถือว่าไม่แพง ถือว่าไม่แพงมากนะครับ
ระดับกลางๆเนาะ
อยู่ในระดับกลางๆ
ทานได้
หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามตลาดสดตลาดนัดตอนเย็น นะฮะ ตลาดสดเทศบาล นะฮะมีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะครับ
วันนี้เราเลือกไซส์นี้มาเนาะ
แต่วันนี้เราเลือกไซส์นี้มาเพราะว่า หนึ่งด้วยขนาดที่พอเหมาะสอง ราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ
มาแล้ว
ก็ มาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับถึงวิธีการแกะ เปลือกกุ้งนะครับ
แบบบ้านๆง่ายๆ
แบบบ้านๆนะครับง่ายๆวันนี้เราจะ
ใครๆก็ทำได้
ทำเสร็จนี้เราจะไปทำเมนูอะไรฮะ
ไว้ตำส้มค่ะ
อ๋อเอาไว้ตำส้มครับ
กุ้งค่ะ
ตำส้มตำกุ้งสดนะครับ
ให้ลูกค้าเนาะ เพราะว่าวันนี้
วันนี้เมนู ตำกุ้งสด
พิธีกร เปิดร้านส้มตำ ก็เลยนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะ สำหรับใครที่แกะกุ้ง
วันนี้
ไม่ค่อยจะเก่ง
พี่กรบอกว่า หลังจากไปลุย ตามสวนนะครับ อินทผลัมมาแล้วระยะหนึ่งนะฮะ
เปลี่ยนอาชีพ
ก็จะมีทั้ง คลิปที่ ทำกับข้าวคลิปที่พาท่านผู้ชมไป
ชมนอกสถานที่เนาะ
ชมนอกสถานที่ตามสวนตามไร่ นะครับไปดูการทำการเกษตรด้วยนะครับ แล้วก็จะสลับกับการทำ เมนูกับข้าวไปด้วยนะครับ
แต่วันไหนเรารับออเดอร์ลูกค้ามาเดี๋ยวจะทำ
ก็จะ พยายามคิด ทำวิดีโอ ออกมาให้
มาให้ผู้ชม
ท่านผู้ชมนะครับให้
ได้ชมเนาะ
FC ได้ ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม
ให้กำลังใจเนาะ
ติดตามให้กำลังใจนะครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิป ใหม่ๆออกมาให้ แฟนคลับได้ดูนะครับ
พยายามสรรหาคลิปที่ เริ่มสร้างสรรค์เนาะ ออกมาให้
พูดมาตั้งนานยังไม่เจอหน้า <laughs> คนทำเลยนะฮะ ฝากอะไรถึง FC บ้างครับ
ฝากขอบคุณ FC ที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้สวัสดีผู้ชมเลย มัวแต่แกะกุ้งอยู่ค่ะ <laughs> มือเลอะ ก็เลยยังไม่ได้ทักทายเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาแกะกุ้งให้ดูเนาะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ แกะแบบบ้านๆค่ะ ง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งไม่ยากค่ะ เน้นว่าบ้านๆเนาะ <laughs> ค่ะ
ฝากอะไรถึง FC บ้างครับ ฝากกด
ฝากกดไลค์ติดตามนะคะกดฝากติดตามด้วยนะคะ จะพยายาม
ไลค์กดแชร์
ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แชร์ต่อให้ด้วยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ